สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราว ที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในองค์กรครับอาจารย์
อือฮึ
ไม่ว่าองค์กรของคุณเนี่ยจะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
หรือว่าเป็นน้องๆ First Jobber ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ หรือว่าเป็นพี่ๆสายเก๋าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเนี่ย ก็มาเอาความรู้ใหม่ๆ จากพวกเราเนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผม
อือฮึ
ใน episode โอ้เรียกว่า 6 7 8 episode ก่อนหน้านี้
ค่ะ
เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคนมาเยอะละ ทีนี้เราเปลี่ยนมาดู Big Picture กันบ้างดีกว่าอาจารย์เนาะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ในช่วงปีนี้ครับอาจารย์ในช่วงปี 2 ปีนี้ผู้คนก็พูดถึงเรื่องราวของการลดโลกร้อนเนาะทำยังไงที่จะให้โลกมัน
อือฮึ
cool down ลงมาเนาะก็พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ อือฮึ
ผมก็มีโอกาสไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าโอ้ท่านเขียนดีมาก ชื่อหนังสือเดี๋ยวลองไปตามกันดูนะครับ ก็จะคล้ายๆหัวข้อของเราในวันนี้
ค่ะ
แต่ว่าผมปรับเข้ามาในมุมของ
อือฮึ
HR หนังสือเล่มนั้นชื่อว่ากู้โลกกู้ภัยได้ด้วยสติ โอ้
อืม ค่ะ
เนาะอาจารย์ก็บ้านเราต้องบอกว่าเรายังคมชัดลึกในการ
อืม
สอนคนให้พัฒนาสติอยู่เนาะก็จะมีคนจากโลกตะวันตกเนี่ย
อืม ค่ะ มาศึกษาเนาะอืม
สนใจแล้วก็มาศึกษาเนาะ ทีนี้เราจะมาพูดกันใน 3-4 episode กัน
อือฮึ
วันนี้เราจะพูดถึงภาพรวมกันก่อนอาจารย์ว่า
ค่ะ
ไอ้เรื่องของการกู้โลกกู้ภัย กู้ได้ด้วย HR ผู้มีสติในการทำความดีสากล
อืม
ต้องลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้กันดูจริงๆว่า
ค่ะ
ไอ้การทำความดีสากล 5 อย่าง ซึ่งเราเคยพูดไว้ในตอนนู้น
<chuckles> ใช่ใช่
<laughs> น่าจะสักประมาณปี 2024 ไว้นะอาจารย์ว่าความดีสากลมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยกลับมาทบทวนให้เพื่อนๆ
5อย่าง อืม
หรือวันนี้เราทบทวนกันไปด้วยเลย
ค่ะ
ก็ได้นะอาจารย์เนาะ
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับอาจารย์ว่า คือในยุคที่โลกมันหมุนเร็วเนี่ย
อือฮึ
คนก็เหนื่อยง่าย
อืม
องค์กรเนี่ยเปลี่ยนแปลง รายเดือน อาจารย์หัวเราะแสดงว่ามันไม่ใช่รายเดือน
<chuckles> ใช่ มันรายวันรายชั่วโมงรายนาที
ผมว่าตอนแรกกำลังจะบอกรายสัปดาห์ก็ไม่ใช่
รายวินาทีแล้ว <chuckles>
ผมว่าเปลี่ยนแปลงรายวันเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะอืม
แล้วเราก็ได้รับผลกระทบจากการ
อืม อืม
เปลี่ยนแปลงแบบนี้เลยนะครับ
ใช่
แล้วเราเป็น HR เนี่ย
อืม
เราเป็น HR เราก็ต้อง ค่อนข้างยิ้มนะครับ ยิ้มให้โลก ยิ้มให้กับ แล้วก็คอยรับฟังอยู่ตลอดเวลาเนาะ ทีนี้ HR เราเนี่ย เราจะตั้งสติยังไงเนาะตั้งสติยังไง
อืม
แล้วก็จะรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ หรือบางทีเราก็เรียกว่าความดีเหล่านี้ไว้
อืม
ยังไงเนาะ กู้โลกนี้เราต้องใช้พลังวิเศษนะครับอาจารย์
อืม
กู้โลก
พอฟังแล้วเหมือนแบบมันต้องไปกอบกู้เลยเนาะเหมือนอย่างสมัยอะไรนะสมเด็จพระนเรศวรอย่างงี้ไหม <chuckles>
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ เออ กู้โลกกู้ชาติ
กู้ชาติกู้ ประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะกอบกู้เอกราชอย่างเงี้ย เราต้องใช้พลังมากต้องใช้คนจำนวนมาก
ครับ
แล้วจะไปเน้นในเรื่องของการแบบสู้รบกันด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
การปะทะการใช้สรรพกำลัง
ครับแต่ในหนังสือเล่มนี้กลับบอกว่าไม่ต้องใช้พลังวิเศษอะไรขนาดนั้น
อืม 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 ค่ะ
ก็ใช้แค่ความเข้าใจ
อะฮะ ค่ะอือฮึ
นะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้ไม่ได้ต้องการคนที่เก่ง แต่ในหนังสือเล่มนี้ได้บอกไว้ว่าต้องการคนที่นิสัยดี
อืม ค่ะ อืม
น่าสนใจนะอาจารย์เนาะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ในมุมของ HR เราก็ต้องการ
คนที่เขา ค่ะ ต้องการคนที่เข้าใจคน
เนาะ
เพราะเราทำงานกับคน
บางทีเราอยากได้คนเก่ง
อา
แต่ว่าผมว่าพ่วงไปอีกนิดนึงอยากได้คนเก่งและดี
อา
คำว่าดีก็หมายถึงนิสัยดีนี่แหละนะครับอาจารย์
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ ในบางครั้งก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็แค่ HR ก็แค่เป็นเพื่อนเนาะ
อืม
เพื่อที่นี่แหละกู้โลกคำว่าโลกเนี่ยไม่ได้หมายถึงโลกกลมๆใหญ่ๆทั้งหมายโลกอาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้เนาะส่วนกู้ภัย
อือฮึ ค่ะ
<laughs> กู้ภัยคงไม่ใช่รถ ambulance ที่วิ่งให้เราคอยหลบหลีก
ไม่ใช่เฮียปอ <chuckles>
ไม่ใช่เฮียปอไม่ใช่เฮียปอนะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแค่ดูแลใครในตอนที่
อือฮึ อืม
คนสักคนเขาอาจจะขาดกำลังใจในมุมของการกู้ภัยเนาะ
ค่ะ
กู้ภัยในมุม HR เนาะ
อือฮึ
แล้วก็ HR นี้น่าจะเป็นหนึ่งตำแหน่งที่
อืม
มีคนเข้ามาเล่าเรื่องราวเนาะ
ใช่
ในมุมของอาจารย์ในมุมของผู้สอน เนาะรายวิชา
อือฮึ
Marketing
อืม
รายวิชา ออกแบบผลิตภัณฑ์นู่นนั่นนี่บัญชีการเงิน
อืม อืมบัญชีการเงินเนาะเออ
ผมว่า
โลจิสติกส์อะฮะ
น่าจะเป็นหนึ่งรายวิชาที่มีนักศึกษามานั่ง
อือฮึ
ปรับทุกข์ อันนี้ไม่แน่ใจว่า
อืม
พอมีความเขาความจริงอยู่บ้างไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วถ้าบอกว่าการสอนนักศึกษาในระดับปริญญาโทมันก็ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวเนาะเพราะสังคมบ้านเรายังค่อนข้างแบบมีความที่เรียกว่า
อืม
connected กันเนาะ
ครับ
ครูอาจารย์มีความใกล้ชิดกันหรืออย่างนักศึกษาที่เป็น advisee อะแล้วเราเป็นที่ปรึกษาให้อะบางทีเด็กก็ยังนักศึกษาเขาอาจจะเกิดความไว้วางใจเนาะรู้สึกคุ้นเคยใกล้ชิดเขาก็มามีปรึกษาเรื่องส่วนตัวก็มี
อืม ครับ อืม
เรื่องงานก็มี
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไม่ใช่เป็นแค่ครูถ่ายทอดความรู้เท่านั้น แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราสามารถช่วยตรงนี้ได้
ครับ
ก็รู้สึกยินดีนะคะก็ได้นะคะก็มีความเต็มใจ ถ้าเกิดเขารู้สึกอบอุ่นใจสบายใจอยากมาคุยกับเรา
อืม
ก็พยายามก็ให้อันดับแรกถ้าเกิดที่ทำเนาะเพราะพอดีอาจารย์ก็ได้ลองศึกษาพวกศาสตร์ coaching มาเหมือนกัน
ครับอาจารย์
เราก็เลยจะทำตั้งต้นโดยการที่เราเป็นผู้รับฟังที่ดี
อืม
ก็ฟังเขาให้เขาพูดแล้วก็ค่อยฝึกเรื่องการใช้ในเรื่องที่เรียกว่า powerful question
ครับ
ถามคำถามที่ทรงพลังเนาะให้เขาแบบค่อยๆตกผลึกแล้วย่อยความคิดของเขาเอง
อา
ให้เขาค้นหาความสว่างเนาะปลายทางนะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ด้วยตัวเขาเองเพียงแต่เราเหมือนอาจจะมาเขี่ยขี้ผงในตาเขา
ครับ อืม
หรือเอาเส้นผมที่บังภูเขาให้ออกไป
ครับ
ซึ่งที่คิดว่าสิ่งที่ทำก็อาจจะหน้าที่คล้ายๆกับ HR หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้จริงๆแล้ว ต้องเป็นทุกอย่างให้กับเธอ
อืม
<chuckles> ในองค์กรอะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ
<chuckles> ใช่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ก็ต้องช่วยทุกอย่างเป็นที่พักพิงใจเนาะช่วยแก้ปัญหาทั้งชีวิตส่วนตัวครอบครัว เพราะมีครั้งหนึ่งอย่างอาจารย์ตอนนั้นติวนักศึกษาเนาะเตรียมจะขึ้นสอบ defense อะสอบป้องกันวิทยานิพนธ์
ครับ
ก็มาซ้อมแบบซ้อมการ present เลยนะ
อืม
ตอนนั้นยังมีเวลาได้เยอะมากขนาดนั้น แล้วก็เข้มข้นมากพอน้องเขากำลังจะพูดอะคือเราก็อยู่แค่ในห้องกันสองคนเนาะระหว่างเรากับนักศึกษาผู้หญิงเนี่ย อยู่ๆน้องเขาก็มาโผล่ มาซบอกซบไหล่อาจารย์
อืม
แล้วก็ร้องไห้ เราก็ตกใจอ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อืม
อาจารย์หนูเพิ่งอกหักอ้าวเอาละกำลังจะขึ้นสอบ defense เนี่ยนะ
อ้าวจะขึ้นสอบอกหัก
ใช่อาจารย์ก็เลยต้องเอาค่อยๆคุยค่อยๆเล่าให้กำลังใจอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆเอาไปทีละเปราะเอาทีละเรื่องเนาะตอนนี้เราโฟกัสเรื่องนี้ก่อนเรื่องเรียนเรากำลังจะจบละใกล้ปลายทางละทำตรงนี้ขึ้นสอบให้เรียบร้อยเดี๋ยวจบเรื่องตรงนี้ก็ไม่เป็นไรมันมีปัญหายืดเยื้อมานานแล้วแหละมันคงถึงขั้นแตกหัก
อืม
แต่ดูว่าถ้ามันต้องจบต้องเกมแล้วเราก็ต้องรับสภาพ
ครับ
มันไปต่อไม่ได้ มันก็เหมือนกันในองค์กรเหมือนกันในการทำงานเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดพนักงานคนนี้เขาไม่สามารถไปต่อกับเราได้
อืม
เราก็ต้องทำใจก็ต้องปล่อยวางก็ต้องให้เขาไป
ครับ
เขาก็เลือกทางเดินชีวิตเขาเขาอยากจะไปอยู่องค์กรใหม่ก็ต้องปล่อยเขาไป
อืม
ในฐานะที่เราสมมติถ้าเราเป็น HR หรือเป็น Line Manager อยู่ในองค์กรเราก็ต้อง move on อะนะ
อืม
the show must go on เราก็เดินหน้าของเราต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ต้องรู้ด้วยศึกษาจากเคสนี้ว่าเป็นเพราะอะไรน้องเขามีปัญหาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเพื่อนร่วมงานบรรยากาศสิ่งแวดล้อมนโยบายหรือผู้บริหารทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องมาวิเคราะห์
อืม ครับอาจารย์
ตรงนี้อาจารย์ก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นการกู้ภัยได้เหมือนกันนะ
โอ้ถูกต้องเลยครับเพราะว่ากู้ภัยทางด้าน physical เนี่ย
อืม
ผมว่าเรามีหน่วยงานมากเพียงพอแล้วกับดับเพลิงกู้ภัยแต่ว่ากู้ภัยทาง
อืม
mental เนี่ยแหละเนาะก็ต้องหาคนที่จะรับฟังโดยที่ไม่ตัดสิน
อืม อือฮึ
โอ้วันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากอันสุดท้ายครับก็คือกู้ด้วยสติ
โอ้โฮ
กู้ด้วยสติก็คือ
อืม
อยู่กับปัจจุบันเหมือนที่อาจารย์แนะนำนักศึกษาไปเมื่อกี้เลยครับว่า
ใช่
โอเคตอนนี้เรามีสติเนาะเรากำลังจะแบบว่าขึ้น present แล้วหรือว่า
อืม
เออบางท่านก็กำลังจะทำงานหรือว่าตอบอีเมล
อืม อืม
ตอบอีเมลที่มันเป็นอีเมลสำคัญหรือว่าอีเมลแบบเร่งด่วนเร่งงานก็ตั้งสติก่อนว่าตอนนี้
อืม ใช่
เราอะไรเนาะ
อย่าให้มีอารมณ์เนาะตรงนั้นที่แบบบางทีเราอาจจะรู้ตัวว่าเรายังไม่100%อะเนาะ
ครับ อืม
อาจจะมีความโกรธความน้อยใจความแบบเศร้าเครียด
อืม
กังวลทุกสิ่งอย่างเราก็ต้องเคลียร์ออกเหมือนถ้าจริงๆถ้าเกิดใครฝึกในเรื่องของ
อืม
สมาธิเอยหรือว่าฝึกเรื่องการ ได้ลองปฏิบัติธรรมนิดหนึ่งหรือว่าการที่โฟกัสกับตัวเองอะมันก็จะทำให้เรารู้จักคำว่า be present
อืม
อยู่กับในจุดปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบัน
แล้วภาษาอังกฤษจริงๆในอีกแง่มุมหนึ่งเขาก็ลึกซึ้งเนาะที่เขาบอกที่เราเด็กๆเรียน grammar ภาษาอังกฤษใช่ไหมมันจะมี
อืม
past tense present tense future tense เนี่ย
ครับ
ที่เขาบอกว่าทำไมเวลาเนาะก็คือของขวัญอย่างหนึ่งอะ
ครับอาจารย์
การที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยการที่เราต้องโฟกัสกับตรงเนี้ยนะคะแล้วเราก็จะได้ทำงานได้
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็ move on ไปได้
ครับผม ก็นี่คือกู้โลกกู้ภัยกู้ได้ด้วยสติและความดีสากลความดีสากลมันเกี่ยวกับอะไรด้วยถ้าพูดแบบ
อืม
คร่าวๆง่ายๆเนาะความดีสากลก็คิดดีพูดดีทำดีแต่มันแหมยังไม่ลงไปภาคปฏิบัติมันเหมือนยังติดอยู่ในภาคความคิดเนาะ
ค่ะ อืม แล้วแต่ละคนอาจจะคิดความดีไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ใช่
ดีของฉันอาจจะไม่ดีของเธอหรือ level ความดีนะดีกรีความแก่กล้าไม่เท่ากันอีก
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวในตอนถัดๆไปเนาะเราจะมาลงเจาะรายละเอียดอันดับแรกเรามาทบทวนกันก่อนว่าความดีสากลที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะก็เล่าง่ายๆเลยนะครับก็จะมีเรื่องความสะอาด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ความเป็นระเบียบแล้วก็ความสุภาพความตรงต่อเวลาแล้วก็การมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานนั่นเอง
ค่ะ สุภาพอือฮึ แล้วก็ ใช่ อือฮึ
ความสะอาดอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารครับ
อืม
อาจจะรวมไปถึงความสะอาดของจิตใจทำงานด้วยกันโปร่งใสโอ้
อืม
Good Governance นะพูดถึงแล้วก็เป็นคนที่พนักงานกล้าปรึกษากล้าไว้วางใจเพราะเราสะอาดเพียงพอเนาะ
ค่ะ ใช่ อืม อืม
ต่อไปก็เป็นเรื่องของความเป็นระเบียบครับก็ไม่ใช่ว่าทำแบบตามมีตามเกิด
<chuckles>
ตามมีตามเกิดก็ไม่ใช่นะอาจารย์เนาะก็สื่อสารอย่างเป็นระบบมี
ค่ะ อืม
กระบวนการถ้าคิดไม่ออกให้ลองไปฟัง
ใช่ อืม
EP
อือฮึ
ของพี่ที่เขาเป็นนักวิตกจริต <laughs> เขาจะคิดอย่างมีระบบเพราะเขาคิดกลับไปทบไปทวนมาอย่างดีแล้วเนาะ
อา <chuckles> อา ค่ะอือฮึ
เราจัดการความ สะอาด
อือฮึ
ก็คือจัดการสิ่งของได้เนาะอาจารย์
อือฮึ
จัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ต่อไปเรา
ค่ะ ระเบียบความคิดด้วยค่ะอยากฝากต่อ
ใช่ ระเบียบความคิดอาจารย์
คือข้าวของ ถ้าสังเกตนะคะจริงๆถ้าเกิดเขาบอกผู้บริหารที่ทำงานเยอะๆเก่งๆอะแล้วทำงานได้ไวอะโต๊ะทำงานเขาจะไม่รก
อืม อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแค่เกิดมันรกๆมันก็ขัดขวางแบบความคิดเขาแล้วมันบล็อกแล้วแต่พอมันโล่งๆมันดูสบายตาสบายใจแล้วความคิดของเขาก็จะร้อยเรียงเป็นระบบอืม
ครับ นั่นก็คือจัดการความคิด
นะคะมันจะมีความต่อเนื่องกันด้วย
ครับ
มี โฟลว์ การทำงานที่ดี
เราจัดการข้าวของได้แล้วต่อไปเราจะมาจัดการตัวเองครับ
อืม ใช่
เก็บมือไม้ <chuckles>
<chuckles>
ให้ดีเชียวเท้าเท้าอย่าชี้ไปทาง
อืม ใช
ไหน่นั่นก็คือความสุภาพนะครับต้องมีความสุภาพอ่อนโยนในการเคารพในการความเป็นมนุษย์
ค่ะ แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานเนาะเออความเมตตาต่อกันความมีน้ำใจ
การเป็นมนุษย์ ไม่บูลลี่กัน
ใช่
ไม่บูลลี่กัน
อือ
ผมว่าเมืองไทยโชคดีเนาะในช่วงหลังที่เรามีการ อย่าเรียกว่ารณรงค์เลย
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจซึ่งก็ตรงกันใน EP ก่อนเรื่องของ LGBTQ+ อาจารย์
อืม
โอ้ในที่ทำงานพอประเทศไทยเปิดน้องๆในที่ทำงานผมนี่สบายเลยนะครับ
อือฮึ
น้องๆที่เขาเป็นอ๋อแบบว่าตุ้งติ้งตุ้งติ้งเขาก็ได้แต่งตัวจัดเต็มใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดไม่ครับผมว่ามันเหมือนดอกไม้ในที่ทำงานแบบ
อา อา เออ
มาเลยแต่งตัวมาพี่ก็สดชื่นดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วบางองค์กรเขาส่งเสริมนะบางองค์กรเขาคือว่ามันมีปัญหามันมีเคสเนาะที่ว่าแบบพอในเรื่องตรงนี้เขาไม่สามารถแสดงออกได้เต็มที่แล้วการรับรองหรือว่าสิทธิตามกฎหมายเขาก็ไม่ได้
ครับ ครับ
นี่เราก็เห็นใจเนาะคือก็เหมือนเคารพในความแตกต่าง
อืม
แต่ว่าถ้าเขาแตกต่างเขาเป็นความชอบเป็นอัธยาศัยส่วนบุคคลเนาะแก้ไม่ได้
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็เคารพว่าเขาก็เป็นคนมีอะไรมีลมหายใจมีความคิดมีที่ยืนของเขา
ครับ
เราก็ให้โอกาสให้เกียรติเขา
อา
ก็แค่นั้น
เราก็สะอาดระเบียบสุภาพแล้วจัดการไปต่อไปเรามาจัดการเวลาครับ
อืม ค่ะ ใช่ อืม
อันนี้สำคัญทุกองค์กรนั่นก็คือเรื่องการตรงต่อเวลาเนาะเข้างานออกงานแล้วก็รักษาเวลาในการประชุม
อืม ค่ะ
เช่นบอกให้ present 5นาที7นาทีก็พยายามรักษาเวลาเนาะคนไทยยังตรงนี้ยังต้องพัฒนากันอยู่ยังต้องเร่งพัฒนากันอยู่เนาะอาจารย์
อืม ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ เรื่องเวลายังมีอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์อยากเสริมเพิ่มนะคะก็คือว่าช่วงไม่นานเนี่ยก็มีลูกศิษย์มาปรึกษาเหมือนกันบอกอาจารย์หนูก็ต้องเนี่ย เป็น HR ต้องดูแลคนในทีมงานแล้วตอนเนี้ย ลักษณะการทำงานมันเปลี่ยนไปค่ะคุณโต้งคือว่า work from anywhere
อืม
กลายเป็นว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูเลยไปส่องเฟซเขาพนักงานของหนูอะเขาไม่เข้าออฟฟิศเขาไม่ยอมใช้เครื่องของบริษัท
อืม
เขาใช้เครื่องของเขาเองแล้วมันก็เลยทำให้เช็คไม่ได้ว่าเขาทำงานจริงหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วพอไปส่องเฟซปรากฏว่าเอ๊ะเขาเหมือนทำงานที่อื่นอีกชิ้นหนึ่งอีกที่หนึ่งด้วยอะ
อืมโอ้อันนี้น่ากลัว
ใช่ตอนนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าอย่าต้องกลับไปดูระเบียบบริษัทก่อนว่ายังไง
น่ากลัว อืมครับ
ระเบียบบริษัทมีข้อกำหนดตรงนี้ไหมห้ามไหม
อืม
เพราะว่าพอ work from anywhere เนี่ยบางทีมันตรวจสอบไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ต้องเข้ามาทำงาน
ครับ
ในออฟฟิศแต่เขาทำที่ไหนก็ได้แต่พออย่างเงี้ยแล้วอะแต่ถ้าเขาสามารถ deliver งานได้ performance เขาได้ผลงานตามที่ต้องการก็จบ นะคะแล้วเขาถือว่าเขาบริหารเวลาของเขาได้เขาจะไปทำงานที่อื่นนะแต่ที่สำคัญงานนั้นมันต้องไม่เป็น conflict of interest
อืม
ที่สมมุติเป็นบริษัทคู่แข่งกันอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
แล้วข้อมูลรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเป็นคดีความแน่นอนเลยงั้นก็ไปตรวจสอบของในองค์กรของเราก่อนว่าเรามีกฎระเบียบตรงนี้ชัดเจนไหม
ครับ
แต่ถ้าไม่มีอาจจะต้องคุยกับเขาตรงๆก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วน้องเขาก็มีศักยภาพนะเด็กรุ่นใหม่อะเนาะเขาก็มีความสามารถเขาบริหารจัดการเวลาได้แต่ตรงนี้ต้องขอให้
อืม
ก็ต้องมีความเคารพแล้วก็มีความที่รู้กฎระเบียบว่าความเหมาะสมอะไรยังไง
ครับก็จะลิงก์มาจริงๆเลยตั้งแต่สะอาดระเบียบเนาะ
อืม อือฮึ
สุภาพให้ความเคารพกันแล้วก็ตรงต่อเวลาและสุดท้ายก็คือสมาธิในโลกที่วุ่นวายครับ
ค่ะ
HR จะคือหัวใจที่สำคัญขององค์กรในการที่จะแยกแยะอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริงเนาะทำให้องค์กรได้ไปต่อในตอนนี้เราเกริ่นเป็นน้ำจิ้มก่อนนะอีกสัก
อือฮึ ค่ะ อืม ใช่
2-3 episode เราจะมาเจาะทีละหัวข้อเลยว่า
อือฮึ
กู้โลกกู้ภัยกู้ได้ด้วยสติผ่านความดีสากลเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม Give Me 5 Podcast bye bye ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะในแต่ละ episode กันไปนะครับวันนี้นะครับ Give Me 5 Podcast สนับสนุนให้ทุกคนนะครับได้ทำงานที่ใช่
ใช่
ใช้ชีวิตที่ชอบนะครับแชร์ได้เรียนรู้ได้เติบโตไปด้วยกันสวัสดีครับ
ชอบ แชร์ได้เรียนรู้ได้เติบโตไปด้วยกัน